ก็อาวุธโอ้ยคนเนี่ยอาวุธเธอ
ผมน้ำปลาวุธ
เอา
เอาจอย
ว่า
เอาให้พ่อ
จอย
โอ้
โอเวจอย
นี่นี่เอาให้พ่อ
เอาไปใจกับจอยโตจอยโตไปคอม
เออแต่กิสนามเตอร์สำไงอะ
นี่เนาะ
เออกิจอยแม่นแต่ราศีเขา
นะ
ไป
ขึ้นอ่ะ
เดิน
เออเออ
เออเขา
อ่ะ
เออ
เอา
อ่ะ
อ่ะถ่าย
เบมือตา
เออสงกรานต์เด้อปีใหม่เด้อให้พ่อร่างกายแข็งแรง
อ่าปู สุขภาพแข็งแรงเด้
โอ้โอ้ไปหาแล้ว
อ
แข็งแ
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงแล้วพ่อ
รงถ้าลูกเต้าทำให้เรา
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เออยิ้มได้
มีความ
อยู่
แล้ว
สุขความสบายก็แข็งแ
สบายสบ
สบายสบ
รงมีค
าย
าย
วามสุขอืม
อย่าทำงานเยอะเด้อเหนื่อยแล้วก็พักแล้วก็นอน
ไม่ให้ ไม่ต้องให้ทำขนาดนั้นหรอกมีพอมีพอกินก็ไม่ต้องอยากได้
เออ
สบาย
อะไรหรอก
ลมใส
เออจ้า
ไป
ลูกเต้าของแม่
ให้ให้รู้ให้
อ่
ก็
ลูก
า
เออ
แม่
ขอ
สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่นานๆให้ลูกหลาน
สบายสบายเลย ปู่ยิ้มได้แล้ว
ลูกหลาน
ยายยิ้มได้แล้ว
ยิ้มได้แล้วนายยิ้มให้ดูหน่อยโอ้
เป็นยิ้มได้แล้ว
เรียนเด้
อาปูว่ายิ้มได้แล้ว
อ
ความสุขสุขภาพ
เออแต่ก่อนอาปูยิ้ม
เอาเอา
แข็งแรงนะ
ไม่ได้วะ
ทำอะไร
คะปู
ยิ้มได้แล้ว
มึงทำอะไรไปไปไปโอมไปทำไป
อาปูยิ้มไม่ได้แต่ก่อนเนาะเออ
ยิ้มได้แล้ว
อ่
เรียบ
โอเค
า
โอเค
อ่าอย่าเจอมาด้วยเออ
อ่า
เติมมา
อาปูยิ้มได้แล
นี่
ด้วยเติมมาด้วย
้วปูมีความสุขแล
ให้มา
้ว
มีความสุขแล้ว
เพราะว่าลูกเต้าของปูก็ได้ดีทุกคน
สาธุสาธุเอ
มีความสุข
ตังไว้ซื้อนม
อ
จ้ามี
เด้อปู่เด้
คร
ได้ดีทุกคนั
อ
บ
ลูกอาปูก็มี
จ้
จ้
ความสุขอื
า
า
มลูกเต้ามีความสุขอาปูอาย่าก็มีความสุขด้วย
โอ้
มีความสุขแล้ว
ให้ย่าแม่ให้ปูพ่อให้ย่าเอา
โอเค
มีความสุขแล้ว
นั่นแหละลูกเต้ามีความสุข
มีความสุขมาก
อาแม่ก็มีความสุขด้วย
อืม
ถ้าลูกเต้าไม่มีความสุข
ลูกหลานก็มีความสุขด้วยแหละ
อาแม่ก็ไม่มีความสุขหรอกอย่าขอให้ลูกของแม่ทุกคนก็
เป็นนมโคเริ่มใส
ร่ำรวยร่ำรวย
เออรักกันเนา
ลูกกับหลาน
รัก
ะ
นาน
กันนานๆ
ให้เข้าใจกันนะค
เออ
จ้
ะ มีอะไรก็คุย
เออ
า
คุยกันเออขอให้แม่
มีอะไรก็คุยกันอย่าทะเลาะกัน
ขอให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อเพราะแม่แก่แล้วเออแม่แก่แล้วเออจ้า
ครับ ครับ ทะเลาะทะเลาะกันแต่ปากก็พอเด้อเออ
ก็การจะพาก็
ๆทะเลาะกันกับอะไรอย่าง
ไม่ต้องไม่ต้องลงไม้ลงมือหรอกครับ เออ
เหมือนตาสาดน้อยว่ะ
ไปพี่ออมไหม
ให้น้องอ้อมก่อน
เอาพี่ออมนี่พี่ออมมานี่
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อ่าน้องอ้อมก่อนทางปูก่อน
ขอให้หลาน
อ่าหนูมา
ขอให้หลานเรียนเก่งๆ เป็นด็อกเตอร์เป็นด็
เอาอวยพรให้ปู่ด้วย
อ่าเป็น
อกเตอร์ เป็นด็
อ่ะ
ด็อกเตอร์เลยนะ
อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์เลยเด้อ
ขอให้ปู่ ให้ปู่สุขภาพแข็ง
ขอให้ปู่สุขภาพ
มีความสุขความเจร
แรง
จ้า
ิญโหทางนี้ลิง
เ
คร
ตาตาหนูตาตาไม่ได้สนั
ออ
บ
ใจอะไรเลยตาตาน่ะ
ขอให้น้องออมเรียนเก่งๆ
นี่นี่นี่รถตรงนี้ให้ปู่ด้วย อาบน้ำให้ปู่เลยเออ
เอ อ
โอ้ยหอมน้ำหอมหอมมาก
สาธุ สาธุ
จุ๊บปูด้วย จุ๊บอาปูด้วย หอมอาปูด้วย
ดูด้วย
อืมอืม
เอ
เอ
นู่นอะไร
อ
โอ
น้องเล่นด้วยนู่น้อะไร
อ
ยเอาต่อไปอิง
อะไรมาดู
มา
อุ่นเข้าไป
นี่วุ้นมา
เล่นของเล่นกี
เอ้
เอามาหาย่าบัดนี้
ยคนสวยคนสวย
ของเล่นกีของเล่นกี
สวย
อืม
ขอให้ย่าสุขภาพ
ค่
ไหน ไหนพูด
ขอให้น้องอิง
อวยพรปู่ด้วยลูก
ะ
อวยพรให้
อวยพร
สุขภาพแข็งแรง
ปูหน่อย ให้ปู
จ้า
เออ
อยู่กับหนูไป
เออ อยู่กับหนูไป
อ่าอยู่กับหนู
นานๆ
นาน
ยขอให้น้องออมเป็นเด็ก
นเนาะ จ้าสวัสดี
อาบน้ำมารถปู
ดีน
จ้า
ด้วยรถปูด้วย
ะของอาย่าของอาพ่อของอาแม่เด้อ
รถปูด้วย
นี่รถข้างบนนี่
ลูกฟังพ่อฟังแม่เด
เออ
เอ
้อ
เอ
อ
ขอให้เรียน
อ
เดี๋ยวปู
ได้สูง
เก่ง
รถให้
อะหอมมาปูด้วย
และเก่งๆก็ขอให้
หอมปูด้วย จุ๊บอาปู
ได้พึ่งพาอาศัยเด้อลูกเด้
รถให้ปูรถให้
อเป็นเด็กดีนะลูกนะฟังพ่อฟังแม่นะ
ให้อาปูอยู่ไปจนจนหนูเป็นสาวเลย
เอ
จ้า
เด้อ
อเป็นแล้ว
อยู่ได้อยู่
ฟัง
เนี่ยขนาด
อยู่ได
พ่อฟัง
เนี้ย
้
แม่
เป็นลูก
เออ
ถ้าหนูจะมี
จุบหลานเป็นสาวเลย
อันนู้นมี
ครอบครัว
อยู่
ครอบครัว
หนูก็
จนแปด
เลย
ต้องดูว่า
สิบเลยอะปูน่ะ
ครอบครัวนี้พ่อแม่เขาเป็นยังไง
เออ
ต้องดูก่อน ดูพ่อดูแม่ก่อน
ดูพ่อดูแม่ก่อน
อ่าว่าแม่พ่อแม่เขาเป็นยังไง
แม่สอนดีไหมพ่อสอนดีไหม
เออนั่นแหละ
เออ
เราอย่าเรามีครอบครัวเราก็ให้ดีเหมือนพ่อเหมือนแม่หนูเด้อแล้วเหมือนอา
ไปตามพ่อตามแม่เลยเด้อ
จะ
ย่าเหมือนอาปู่
ออกของทำไมอย่าง
เออเข้าใจไหม
เออเข้าใจเข้าใจ
จุบยาด้วยจุบยาด้วยจุบยา
น้องอิงเข้าใจไหมน้องอิงอะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ด้วย
อื
เออ
มรักนะ
รักมากรักมาก
ไหนตาตา ตาตา come on เฮีย
ตาตามา
ตาตาส่งน้ำแป๊บนึง
อะน้องอิงเป็นยังไง
ส่งน้ำอ่าวางโทรศัพท์ไว้แป๊บ
มาน้องอิงเป็นยังไง
วางลูกวางวางคนเก่งเนาะ
เดียว
ค่
อ๋อมาขันให้น้องกรอก
ขอให้ย่า
ะ
น้ำให้น้อง
สุขภาพแข็งแรงด้ว
ขอให้ยาสุขภาพแข็งแรงจ้า
ย อาย่าอย่าขยันเด้ออย่าทำงานเยอะ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องต่อเอาวางไว้ตรงนี้
ให้
เออให้ย่าพักผ่อนเยอะ
ให้ย่านอนหลับบ่
วางลงวางลง
อายาสบายแล
ๆให้ย่าพักผ่อนเยอ
ย่าพูดไม่ได้
้ว
ะ
หรอกย่าคงเต็มหมดเลย
อ่ะไปตักเอาน้ำในขันตักเอาน้ำในขัน
เดี๋ยวอายาจะ ลูบหัวให้
เอาขันตักเอา
อายาลูบหัวให้ นั่งลงนั่งลง
ตาต้ารดน้ำให้ปูด้วย
ให้น้องอิงก็
เอา
ขยันเรียน
ๆอืม
ให้ให้ตาต้าสุขภาพแข็งแรง
รักพ่อรักแม่จะ
อ่ะ
ฟังพ่อ
เรียน
อ่ะ
ฟังแม่นะ
เก่งๆนะตาต้า
ปูด้วย
ถ้ามีครอบครัวก็ให้
ปูด้วย
จะช่วยพ่อช่วย
ครอบครัวเป็น
ปูด้วยลูก
แม่
ดีนะลูกนะ
กับปูรักปูด้วยรัก
เออ
ไวๆเออ
ปูบอก
จุ๊บปู
ให้ยา
ปูกับ
ด้วย
พึ่งพา
ปูสิ
จุ๊บปู
พอ
อาศัย
อย่าดื้ออย่า
ด้วย
ให้พ่อก็
นะลูกน
ดื้อ
ปูด้วย
อย่า
ะ
หนูรักปู
ดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
จุ๊บปูด้วยจุ๊บ
ช่วยตาด้วยช่วย
รัก
ปูด้วย
ยายด้วย
ปูมีลูกชายคน
ยารักมากนะ
เออ
เดียวเอง
คะ
จุปูด้วยจุปู
มีลูกมี
จุ๊บไหนจุ๊บ
ด้วย
ลูกชายคนเดียวเองเออคนเก่งเออรัก
แบบไหน เอาต่อไปย่า ต่อไป
น้องนบ
เดี๋ยวรดน้ำ
ให้ย่าก่อน
อาย่าต่อไปอาย่าทีนี้พี่นพมา
ให้ก่อนรดน้ำให้ก่อนเออ
พี่ออมถือ
นี
ถือต่อให้พี่นพ
่ นี่
อ่า ตาพี่นพเนอะบัดนี้
สามครั้งเลย หนูต้องเรียนเก่งเออ
อ้าวอายาอ่ะ น้องตาเป็นยังไ
นะ
เอออ่ะไปพี่
นายอวยพร
ง
นพเข้าไปเลย
ให้ย่าก่อนดิ
พี่นพเข้าไปเอา
อวยพรให้ย่า
อายา
ให้ย่าเป็นไร
ก่อนลูก
อายาอายา
ให้ย่าแข็งแรง
ขันอยู่ในนั้นหรอก
อายาแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
อ่ะพูดด้วยพูดด้วย
อ่ะพูดว่า
พูดด้วยลูก
เอ
คร
ครับ
อ
ับได้
ย่า
ให้ย่า
อยู่กับหนูนานๆอย่างนี้
จะอยู่กับลูกกับหลานนานๆ
เออ
ย่าอย่า
อยู่กับหนู
อยู่กับหนู
ทำงานเยอะอย่า
นานๆนะ
นานๆใช่ไหม
ทำงานหนัก บอกย่า
อายาก็ให้
ฮะ
น้องตาเป็นเด็กดีนะฟัง
ถ้ากันหนักว่าย่าก็อยากได้นะ
บอกย่าอย่าทำงานหนักเด้อย่าเด้อ
พ่อฟังแม่นะคะเออ พ่อแม่พูดอะไรหนูต้องฟังนะครับ
ไอ้จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ขอให้หนูสุขภาพแข็ง
คร
จุ๊บย่าก่อน
แรงขอหนูเรียนเก่งๆ
ับ
ขอให้หนูมีความสุขขอให้หนูมีครอบครัวที่ดีนะครับ
ครับให้น้องนบก็เรียนเก่งๆ เป็นอะไร
จุ๊บย่าก่อนจุ๊บก่อน
เป็นเป็นเป็นครูไหม
จุบย่าก่อนจุบย่าก่อนเร็ว
เออ
หอมย่าก่อนหอม
ให้เป็นครู
หอมย่าก่อน
ชื่นใจหอมหอมหอม
ไหมน้องนบอะ ฮะหรือเป็นช่างฮะเป็นช่างไหม
อ๋อต่อไปย่าเตือต่อไปย่าเตือ
เป็นช่างเนาะ ช่างนบช่างนบ
เอ อดูแลย่าดีๆเด้อ
อายาก็ขอให้นกเป็นเด็กดีฟังยาฟังปู่ฟังอนุมี
ดูแลย่าดีๆเด้อ
บ้านตัวยาเมโมคะแนนเด้อั
ครอบครัวที่ดีนะคร บ ขอให้
ครับ
รักใครขอให้ดูพ่อแม่ดูอะไรให้มันดีๆก่อนค่อยไปรัก
เจ้าอยู่โอมเอ้ยโอม โยเวงเฮงเจินโนกุนเจ้าอยู่อยู่เด้อหมอยตนาวัน
คร
เขานะคร
แน่เต้โนกุ
ับ
ับ
นเจ้าปึงป้าอาศัยโนกุนใดนะเจ้าเราสัตวาโยเวงเฮง
คร
เออ
เจินหมอยตนาวันแน่เด้อโนกุนโนเจ้าโนยายโนตา
ับ โอ้เหมือนกันเลยให้ให้ยายตือก็สุขภาพแข็งแรง
โนปูโนเอตาสา
ขอให้ไอเตอร์ก็มีคู่
เหมือนอาปูแหละเหมือน
ธุมายาไปตรอเด้อ
เร็วๆ
เหมือนลุงนี่แหละให้ยายตือสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
จ้าจ้า สา ธุสาธุ
ขอให้ยายเตอร์ก็มีคู่ใหม่เร็วๆด้วย
เออ มี
สาธุสมปนปากเด้อเพลงเอ้ยนี่สาธุเป็นเอ้ยลูก
มีเมียฝรั่ง มีเมียฝรั่งเด้อ
จ้
เฮงเฮงความให้
เอ
า
เจเนี่ยของเอ้ยรั่วโอ้ยโอโอมาพายเจกุนเจ
อ
เออจ้
เจ้า เออเจ๊บองเจ๊ประโอนเออ
อ่
หน่วย
พึ่งป้าอาศัย
า
ให้ยายเต๋อก็
เนี่ย โอนเจ้าโยเวงให้เจิดไว้ตัวหน้าหมอในเต้น้องโกนน้องเจ้าน้อยเลยน้องกู้ให้เจิดเอา
ร่ำรวยร่ำรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อยายเต๋อนะ
เออ
สบายเด้อ
อืม
อายาขอให้แม่เออเตอก็มีครอบครัวที่ด
ส
ให้
ี
าธุ
ให้ยายเต๋อสุขภาพแข็งแรงด้วย
ขอให้มีครอบครัวใหม่และครอบครัวที่ดีด้วยและมีความสุขความสบาย
ส
และอย่า
ซ่อนไว้กี่
า
ลำบากอย่างนี้อย่าต่อ
ใบอ่ะ
สาธุ
ไปอย่าลำบากอย่างนี้เลย
เอาออกแล้วนี่
เดี๋ยวก่อน
จะธรรมดาเลยเนาะ
พ่อพ่อ
ครับ
ยืมตังค์เติมน้ำมันกลับบ้านหน่อยเด้อ
เอาไปเลยครับ
อาถ่ายให้ยาย
เอาเลยครับ
อาถ่ายรูปมา
เอา
เอาเลยเอารูปเลย
มา
เดี๋ยวแคปนี่ไงถูกกดกล้องไงลูก
เอาเอมาให้
รูปกล้อง
หนึ่ง
ให้เต๋อหน่อย
สอง
สาม
หนึ่ง
นี่ไงกดถ่ายตรงนี้เนี่ยเนี่ย
มีกล้องอยู่รูปกล้อง
อ้าวเหรอ
เอ
หน
อ
อื
ึ่งสองสาม
ม
เออนั่นไงรูปกล้อง
เออ
อ่ะ
ตามมือ
ต่อไปเราลดย่าเตอย่านั่งนั่นแหละ
นั่งนี่แหละอย่าเปลงนั่งนี่แหละ
นั่งนี่แหละ
มา
นั่งเลย
นั่งยายยายเลยยายนั่งนั่งกับนม
ไอ้เตยนั่งไป ยายเสร็จแล้วเหรอ
เออเสร็จแล้วย่านั่งวันนี้ย่านั่งรดน้ำย่า
เสร็จแล้ว
กดเลย
จะอาบน้ำโต
อ่าสงกรานต์ก็ให้อาเต๋อสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ให้ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
สุขสบาย
สบาย
อ่าทำงานหนักเด้อเหนื่อยแล้วก็พักอืม
ไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ต้องคิดมากหรอกอย่าตื่นอ่ะ
เลยจ้
อืม
ครับ
า
อายุก็เยอะแล้ว
อ่า
เท่าไหร่แล้วไอ้เต๋อ
อ่าถูกหกสิบเลยจ้า
หกสิบแล้วโอ้
จ้า
หกสิบแล้ว
จ้า
หกสิบแล้วยังแจ๋วเออ
จ้าจ้า
เออ
มาเอาพอให้เนียงด้วยจ้าตุเอเออเออเอมีครอบครัวที่ดีก็เนียง
เออ ได้ได้กินเบียร์
หมดทุก
พุงที่ดีเด้อ
หมดโศกหมดโรคหมด
อันเนียงมีปลอด
เออ
ภัยเด้อ
ปลอดภัยเด้อสงกรานต์ปีใหม่เลยร่ำรวยรวยเศรษฐี
เออ
น้อง
มี
ร่ำรวย
ไปเอา
ตังค์
ร่ำรวย
ถูกหวยลอตเตอรี่เด้อพึ่งป้า
นมจีนออกมาลูก
เออ
อาศัยบ้านเอา
เอามาแล้วเหรอ
ยายตาบองโปนพึ่งป้าอาศัยบ้านสุขที่ให้เจ็ดออกสบายมาเด้อเอเด้อแน่
อืม กูก็ยังไม่ให้รถไฟครูเอเลย
เออเอแน่มือปวดใดมือปวนเด้อบ้านกูสกอนหอยเจ้าเนี่ย
จะกินด้วย เออ เออ เออ
มายาไม่กรอซีเกิดกระนอนแม่โยเวงเฮงเจริญเด้อโตนานก็ไอเตี้ยเมียเนี่ยปบเนี่ยเจีย
ขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยมันมีสีสุขเออ เออ
ไม่เศร้าเตี้ยปันเตงไอ้โกนไอ้เจ้า มือโกนมือเจ้าเจ้าเอาสบาย
เดินทางปลอดภัยลูกเดินทางปลอดภัย
สาธุ
อันนี้ก็ตามเตไปเด้อ
นอนหลับฝันดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อถูกเอเด้
ครับ
สาธุ
อ
ร่ำรวยนะจ๊ะ
เออ
ครับ
สาธุ
ขอให้ตาคุณยายด้วย
อาญา
เออ
อาญามีความสุขแล
ไม่มีอะไรให้หรอกไม่แต่ความสุข
มีความสุขมาก
้วลูกเต้าของอาอาญาทำได้ดีทุกคนแล้วอาญายิ้มได้แล
มีค้วามสุขแล้วรุ่งเรืองรุ่งเรืองรวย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 เศรษฐีมีตังค์วันนี้ปีใหม่สุขีปีใหม่นี่เหมือนปีใหม่แบบนี้ปีใหม่ของเรา
วเออรุ่งเรืองรุ่งเรืองรวยรวยต่อไปเด้ อจ้า
เออ ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว
เออให้รวยให้รวยสุขีมีเงิน ไปทางไหนตลอดปลอดภัย
เออ
อ่า
ปลอดโรคปลอดภัย
อืม
แบบอย่างไรไปไกลๆ
โลกโลกก็อายุเยอะเหมือนกันแล้วโลกอ่ะ
ไอไอไอช่วยออกไปไอไอดีขึ้นมา
อื
แดงมีความสุขความเจริญกับลูกกับหลาน
ขอให้ลูกเดินต่อไปครับ
เออยังไม่ส่งน้ำแม่เลยดิยังไม่ส่งน้ำ
เออ
เออให้แม่นะ
แม่เอเลย ไม่เป็นไร
เอ๋
คร
บาปเจ้า
เอัอ
บ
ก็แปลงเล่นนะเองก็หยอกเล่นเฉยๆ
เป็นเด็กดีเด้อ ดูปู่ดูย่าเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ครับ
ไม่ใช่ยาไม่ใช่อาปูดูลูกบอกดู
ทางนี้ล่ะอืมเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
หลานบ่
มั้งเนี่ย
บอให้เขาเบิ้งปู่กับย่า
ฝากไว้คนเดียวเนาะไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว
ดูทั้งหมดแหละ
อย่าไปบ้านอย่าอย่าไปบ้านอย่าเป็ดอย่าปานเลยไม่ได้ไป
สูงกว่าอาแล้ว
สูงกว่าพี่เอแล้ว
สูงกว่าอาแล้ว
สูง
ไปลิง
มาถ่ายรูปหน่อย
สูงกว่านิดหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
บอก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
งาม
หน้าเหมือนพี่นนท์เลย
เออ
หือ
หน้าเหมือนพี่นนท์เลย
เนี่ยนะ
เออ
อืม
เอาก็พี่น้องเขา
เออพี่น้องเขา พี่นนท์ไม่เห็นมาเลยเนาะ
มา เดี๋ยวพี่นนท์ก็มา
มาตอนไหน.